ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Edit ลำโพงครับลำโพงทำไมถึงขาดครับลำโพงขาดมีหลายสาเหตุหลายประการที่เราควรรู้ครับผมหนึ่งอาการหลักของลำโพงที่ขาดก็คือ1ครับความร้อนสะสมครับผมนี่คือหัวใจหลักนะครับผมความร้อนสะสมเกิดจากอะไรครับ1ครับใช้งานลำโพงนานครับโดยไม่ได้พักสักครั้งครับเปิดตั้งแต่วันถึงเย็นครับเปิดแรงตลอดไม่ได้พักครับผมสมมุติว่ามีความจำเป็นต้องได้ใช้เครื่องเสียง 24 ชั่วโมงครับเราจะแก้ปัญหายังไงให้ความร้อนไม่สะสมครับผมครับหลักๆครับการเปิดเครื่องเสียงครับผมตีเป็น 100% นะครับ 100% ครับผม 100% การเปิดเต็มที่ 100% ครับอาจจะเปิดสัก 2 ชั่วโมงก่อนนะครับผมจาก 2 ชั่วโมงปุ๊บ เราก็ลดลงมาประมาณสัก 60% สัก 10-20 นาทีครับเพื่อลดการทำงานของลำโพงให้น้อยลงนิดหนึ่งครับผมมาดูที่สไลด์ mix ครับผมสมมุติว่าบังคับให้เปิดแรงตลอดนี่ครับนี่แรงๆตลอดครับนี่เราเปิดนี้ไป 2 ชั่วโมงครับผมครับผ่าน2ชั่วโมงไปปุ๊บเราลงนี้ก็ได้ครับผมครับเพื่อให้ลำโพง soft การทำงานลำโพงลงมาครับเพื่อลดความร้อนสะสมในวอยครับนี่คือปัญหาหลักทำไมได้เกิดความร้อนเพราะว่าลำโพงเขาทำงานอยู่กับวอยเขาจะดิ้นตลอดนะครับดิ้นไปดิ้นมาตลอดครับทำให้การสูสีกับเหล็ก และทำให้เกิดความร้อนและทำให้วอยไหม้นะครับนี่เป็นอาการหลักครับที่หลายคนเจอครับผม มาครับทีนี้อาการที่2ครับอาการนี้ก็หลายคนเจอปัญหาแน่นอนครับเปิดเกินกำลังวัตต์ลำโพงครับผมครับสมมุติเรา power วัตต์น้อยครับขับลำโพงวัตต์มากครับ ขับได้ไหมขับได้ครับแต่ลำโพงทำงานไม่เต็ม 100% แต่ข้อดีคือลำโพงไม่ขาดครับผมนี่คือข้อดีของตัวนี้ครับมันต้องแลกกันนะข้อดีนะข้อเสียครับแต่สมมุติว่าครับนี่ power วัตต์สูง AB 1800ขับลำโพงวัตต์น้อยถามว่าขับได้ไหมขับได้ครับผมครับแต่ต้องเปิดแบบมี limit ครับถ้า power วัตต์มากกว่าลำโพงนะครับเปิดแบบมี limit ก็คือเปิดให้พอดีครับเพราะว่ายิ่งเร่งยิ่งดังครับถ้า power วัตต์มากครับในการเลือกวัตต์ที่พอดีของการขับลำโพงก็คือครับต้องเลือกให้ power วัตต์สูงกว่าลำโพงนิดหนึ่งนะครับผมครับในทางทฤษฎีที่ถูกต้อง แต่ในทางปฏิบัติทั่วไปก็คือมั่วไปหมดครับไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรครับอย่างผมจากเครื่องเสียงชุดครับผมก็ใช้ AB 600ครับนี่ขับ 18 โครงปั๊มนี่ครับผมข้างละ 2 ดอกถามว่าขับได้ไหมขับได้ครับแต่ไม่อิ่มเท่าไหร่ครับแต่ก็เหมาะสำหรับฟังในบ้านหรือเปิดฟังในบ้านปกติครับเราควรใช้วัตต์น้อยกว่าสำหรับคนที่ไม่เป็นมันก็ไม่เป็นใหม่ครับควรใช้วัตต์ที่น้อยกว่าที่ผมใส่ไปหลักๆก็เป็นประมาณ AB 600 AB 800ครับขับ 18 ข้างละ 2 ครับผมเพื่อสำหรับมือใหม่ครับผมสำหรับหัดเล่นครับแต่ถ้าจัดวัตต์เต็มใส่มือใหม่ ราคาก็สูงขึ้นลิบลิ่วครับแล้วทีนี้จุดเสี่ยงก็ต่อมาคือลำโพงขาดครับเป็นหัวใจหลักเลยตรงนี้ครับผมสำหรับลูกค้าท่านเจอลำโพงขาดบ้างอะไรบ้างหลายสิ่งหลายอย่างครับผมในการใช้งานครับผมเป็นหัวใจหลักเลยครับผมก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการเลือก power กับลำโพงให้ตรงกันครับผมครับมาต่อมาอาการที่3ครับผมครับอาการที่ 3 คือการปรับ EQ โดยไม่รู้เรื่องครับคือการปรับ EQ เราต้องรู้ให้ได้ว่าอะไรเป็นอะไรครับผมบางคนก็ ปรับมั่วครับผมครับบางคนครับนะครับเรามาดูใน F Graphic EQ ของเราครับผมครับ เรามาดูกราฟิก EQ แล้วเห็นไหมครับ EQ ก็อยู่ประมาณนี้ครับผม EQ ไว้อะไรครับ EQ มีไว้สำหรับเพิ่มความถี่ที่ขาดเท่านั้น หลายคนครับยังไม่ได้เปิดเลยครับ boost ก่อนเลยครับหลายคนนี่หลักๆครับจะเห็นประมาณนี้หลักๆมา EQ ครับไม่รู้ว่าได้ทฤษฎีนี้มาจากไหนครับ EQ หลักๆครับเราต้องแฟดก่อนนะครับขั้นแรกเปิดเพลงขึ้นมาฟังก่อนว่ามีอะไรขาดบ้างครับสมมุติว่าเราเปิดเพลงมาแล้วครับผมรู้สึกว่าเบสเบาครับเบสเบาบางคนครับมาเลือกที่จะ boost EQ ขึ้นเพื่อให้เบสแรงขึ้น แต่ก็เสียรู้ไหมครับดอกกลางก็แล้วที่เบสเหมือนกันครับผมครับในเรื่องเบสเบาครับเราก็ลดเสียงกลางลงครับนี่ลดกลางลงครับนี่ลดกลางลงแค่นี้นะเบสก็โด่งขึ้นมาอัตโนมัติครับโดยที่ดอกกลางก็ทำงานปกติ ไม่กินความถี่ดอกเบสจนเกินไปครับสมมติเปิดอีกอ้าวเบสแรงครับทุกคนครับเลือกที่จะเพิ่มกลางตัวนี้ขึ้นครับนี่เป็นทางทฤษฎีที่ผิดนะครับเราก็ลดแฟดลงมาครับลดเบสลงครับนี่เสียงกลางก็โด่งมาแล้วครับการปรับ EQ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ EQ ครับหลักๆไม่ให้ boost เลยนะครับในระบบงานคอนเสิร์ตระบบการเพลงครับเขาแทบจะไม่ boost กันเลยครับมีแต่ลดลงครับลดความถี่ที่เกินลงครับบางคนไม่รู้เบสขาดก็เร่งเบสใส่อย่างเดียวครับทั้งๆที่ EQ ก็สามารถลดเสียงกลางได้ทำไมมันลดครับ EQ ก็จะประมาณนี้ครับผมอะไรที่เกินครับก็ลดตัวที่เกินครับไม่ใช่ไป boost ฝั่งตรงข้ามเพิ่มครับประมาณนั้นการปรับ EQ ไม่ควรมาปรับมั่วครับ EQ เขาไม่ให้ปรับและให้ boost ครับตามหลักทฤษฎีทุกอย่างครับก็แค่มาเพิ่มเติมความถี่ที่ขาดเท่านั้นสำหรับ EQ ครับผมครับก็จบไปครับ3ความรู้ครับสำหรับ edit นี้ครับอันแรกครับผมความร้อนสะสมครับนี่ความร้อนสะสมลำโพงทำงานตลอด 24 ชั่วโมงครับควรพักบ้างครับเวลาคนพักก็พักบ้างนิดหน่อยเพื่อให้ลำโพงได้ลดความร้อนลงในดอกนิดหน่อยครับผมอันที่2ครับเลือกดอกกับ power ให้ตรงกันครับผมนี่ก็เป็นปัจจัยหลักครับผมวัตต์น้อยขับลำโพงมาก ข้อดีคือลำโพงไม่ขาดครับนี่คือข้อดีของเขาครับผมข้อเสียคือลำโพงทำงานไม่เต็มที่ครับวัตต์น้อยครับเหมาะสำหรับมือใหม่หัดเล่นสายบ้านสายที่ไม่เคยทำอะไรเลยสายที่ปรับมั่วแบบไม่รู้เรื่องครับแนะนำวัตต์น้อยไปลองเล่นก่อนครับผมครับแล้วก็วัตต์มากกว่าลำโพงครับนี่ก็แนะนำสำหรับคนที่เป็นแล้วครับผมสามารถรู้ limit ของเครื่อง กับทฤษฎีลำโพงทำไมถึงขาดครับผมครับก็ผ่านไปหนึ่งเด็กก็ฝากไว้หนึ่งเด็กครับผมคุณครับผม